ไอ้ผู้เฒ่าผูเก๋มันางแล้วูนู้นก็เอาสาดปูเขาเจ้าก็ได้ห้านี่ทางยางนี่สาดปูแล้วกกินชิเนื้อเากม้วกินแล้วก็มีมารยาดเอาทีมชิเนื้อเฉพาะคนทีกอกีการมีลอมีเล่บิรนมีอันรถดขนให้บิรแล้วก็พวกอันพวกคาว่า่ยพวกอันตาบอดอะไก็มีกระดุมกระดูมอยู่แล้วมาดีมาหดีวแลดับ ที่ที่พกของลูกรอนเลย้าบกบางเสีนี่ห้องบอุดยอดแ้้วะนี่นะจะบุกไม่มันบอยมันอยู่นี่นะสาสกันเ้าตันซ้ำอเนี่ออันนี้อย่างเดียโก้ของถรซกี่สูงเป็นวายเอ้ยเดียโก้ใายมากป็นห้านเ้าวอ้ยนี่แต่พวกอันเลสฮุมอ๋อแมนแมน แต่โทษพรมตีเจ้าชิสูบอันนี้พรตีพวกนักท่องเที่ยวไล่พวกท่องเที่ยวย่านเปิดสิยหายดีถ่ามีการควเด็โท่องเที่ยวย่านมีูาวหลอกทนีดกันตะกี้บูมีพาก็ไม่ยกจิมันถ้าที่มีจะในเมืองท่านนี่ในคุ้มหมดนเขาโจมตีไปเฮ็ดสุสุามีังปี่ติ๊อย่างคนตัวเองอันแล้วปรทคำจัดการด้วยกันอ่ ส,สมัยมนเร uh น uh> ิ่มสมัยสงครามเวียดนามกันมึงไปเอาเงินไปสซเวเวามไปเซเวียร์ประเทศตัวมึงนี่ๆเอาก็ตดตวได้เคไอ้ฟังเงินไปสวีนั้นสซวียมึงก็บึงเด้อประเทศเอาเงินไปตียื้อแค่นไปสซวยรยืแค่นอะไรอย่างเง้มึงก็บึ้งด้อโอ้งงมขนาดนี้้าเหงื่อมันทิ้งไม้อีก เหาเหือเกาพุ่อนนี่มันเหิเหิอเปาห่าป่าแท้บอลด้วยเหิใหอต้ส์้วห่าป่าเพ่นล่ะอันนี้อันนี้มันเขตปลาชนใดทองแท้บมตัวนี้เขตเสาบ้านเขตเสาปมเขตเสาลีขออื่นรักขนาดี้เขตเสาลียังพักสาวที่ที่ที่ของเสานีไม่็อยางมาซีดเบทซีดเวิดคือว่าเขตเสาลีบริเวณบางท่องเที่ยวแบบมานอนต่างอากาศช่องขางต่อไปพุ่นถูกเก่าพุ่น พักคนจุดค่อนข oh, ีดอีกสักไม่เอาไม่ไม่ไมบโบมีอโบมี่หักโบมีหักมีจะมีนีจะมีน้อยยามันลงเห็นไยานี้ผมเห็นทั้พ like ักน่อ๋อทุกเกามันถูกล์มเบอร์เห็นบหมมันไปเหตุทางเงินมันยับไปอีกอ่ะไอ้ที่ทางเงินไม่ดีเอาไปเหตุทางเงินค่นขีบอกกักยับไปอีกอันนี้นะมันถูกสิมเมอร์หมดดิโอเงือมัน ีอยู่ในที่เปนบอลานอเนกประสงค์้แกนักกีฬานนุ่เศ้าเมาแมนมาัทเดี๋ยวนี้ในน้าที่ทุกถิ่มเบิร์ตทุมแล้วใหม่หั่้นบอสูตรุตดเใหม่่นอีนานคนนีสอนเขาได้ที่ได้เงินบ่เขาได้เงินน้ำท่องเที่ยวกับเาองอัฐบาลเกฟบภสษีจากปาซนมาเฮดซซแม เอาคือเท่นันเยเอะ่าอาภาษาซ้นนั่นแถวนี้นี่เมื่อสิบาจะเสียไสีแดงอกว่าอีกีเป็นซาวเลีเงินมาตตัวมาแต่ต่างอ่านาะอีกีเป็นซาวเลีซาวบ้านท่านแหละถึงได้ทุนมาซื้อเอาเมื่อ่นกระหางมีเป็นซาวเลีหางมีแล้วก็หนีขายขายดินขายดอนแล้วก็หนีไปอันั้ ไปเซเวอร์ซุปหรือว่าไปเที่ยวไปลีนไปอันนั้นอันนี้อะร่ะยิงเบิแล้วกันไปนี่ไผ่ซาวลีนนี่จะคนตั้งจังหวัดกัน <Evet. S 2> อันนี้นี่ตั้งจังหวัดเบิร์ดแล้วขายอันนี้นะตั้งจังหวัดเบิร์ดนี่นะมาเป็นซาวลีแทนคนอีส,ออสารบบนรู้ไหมว่าน่คนลาวเบิดตายตากมะฮองกุ้งนี่เพวกเราบปขายเน้ตที่มากินตะกมะฮอุงเราอยู่นี่แท้ ขผักงงแฮงนี่อะเลยครับเอ้าขัดเลยมือนี้เรามาชีมเาตปีเรามาเยขายเฟร Sadly, บโบราณเราบอกเฟรบราณโอ้ยซึ่งเคกินกินเข้าแล้วก็มาเอาก็ร้อจอดอย่สบายได้เราซื้อแต่บางทีกายนี่เราผมหมาเมือนจะกิ กินกามาคกินเราตราก็แซปาแฟราก็กินเาแฟมือซ้อกินกาแฟเยอะฮจำามเจอไหวได้กาแฟดวยแล้วกาแฟโบราณทานะกัอมขากุไส่นุ่มกาแฟดแต่วาน้ำตาลใส่น้านแนโอเดียงโอเดียงโอเดียงมันต้องใส่น้ำก้อนเออต้องเรืมันน้ำก้อดเนาะครับว่าใท่น้ำก้อนนะปินโอเดียงคัด่าห่อขอบบริวารโอเดียงครัว่าเพราะว่ากาแฟกาแฟโบราณ ที่นั่กินนี่เลยจอดมาใส่ละจอดนี่แลน้าบ้าน้องจะนั่กินอหารขึนบ้านาิดเลี้ยวอะเขียนวะอาานปิดเล้ยโอหมืนาบอกเขคับโอ้ขับเกยอย ที่เมื่อก้เเป็นเน้ไมเขาลูกกินกินยาธรรมดาธรรมาดาค่าดิบ่ะริเป็น,<า>ท,นทำครับเดี๋นี้มันต้องคนหลายจะงอนีงกลับมากินกาแฟอโอ้โอโอโออย่างควเมื่อนี้มันออกคานายอดล้คานอะไรคนลายลลายเขามือมขเขาา็ูท้ที่ว่าเป็นมือ ฟรีสเอาเริ่นฟรีสไตล์ฟรีสไตล์หมายเขาว่าบอหายเสียงเงินจักอันอเอาเขาเอาหน้ามากินเองไห่ปลาโซนผูชูผูยากได้บมวฐานะบอลใหญ่บอลสูนได้มาวมวลมาซื้นคอยโอกาสให้ใหเขาเันนี้นี่ให้จับถึงเสี้ยวกันกนะคนจอดรถสงใจเราเพราะนั่นจุดที่ดีที่สุดหเอ็ พ่นเต็มน,นีเบอร์เซฟบอกก้อนเออไหลนข้คนกินท่นาน่ะนังทาดุนดิมีกาแฟโบราณเุหดอเออโบิค์อดีจ่ะยังทาดุนแล้วเ,เรือแตกเรือเต๋อไว้าปคนเาเขาหัวฝรั่งามัน,น,นมนะีะเบิดันแล้วเรจิ้มเต็มน้ะ อีกทะยากับแพงแพงได้กลินนีสิบโงคืไงาไปฟัาทะยานะรมงหนึ่งพื่เราไปได้กินนอ๋เออฟัายากับสมุงได้นี่เอาแรบวดิเอากินอกอนี่สิบตอนีนี่คับงมนฝากหนวดเผือสุกกับเหร จอดจารถครับตลาดอยี่ทางนี้เอาจุกตลาดเบิ้งนี้ตลได้เลยยอยาดรับอนเปิดเปิดเล้ง 木雕、木木工的，上葡萄、辣椒、辣椒，辣椒。 ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยารสเด็ดสาขาสองพสยามยี่สิบบาทใช่ไหมครับครับผมโอ้ยนี่แหละผมชอบยี่สิบบาทนี่ผมชอบมากครับอนี้ก็ยิ่งใหญ่ ยี่สิบบาทนี่ชอบมากชอบมากเ,เขาดีลเขาจดดอาโลยเลยเขาเด่นใหญ่ลวเป็นแห้งวะนี่โอเ้เป็นแห้งเป็นยังก็มีโอ้ยน่าทานจังเลยอร่อยอร่อยมีเนื้อไหมน้องมีเนื้อมีทั้งหมูทั้งเนื้อครับโอเคสุดยอดสุดยอด

น้องผมทําไม่เป็นนะมีแต่ได้ครับผมเราเป็นคนบ้านนอกทําอะไรไม่เป็นหรอกมีเตเ,เห็นแล้วก็กินเหตอย่างเดียวเ <laughs> ขียนก็ไม่เป็นอีกเ <laughs> ขียนภาษาไทายก็ไม่เป็นอีกห <laughs> ยอกหยอกพูดหยอก